สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูเก่งก็จะมาสอนวิชาการงานนะคะ ซึ่งเราเจอกันในสัปดาห์ที่ 11 แล้วนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนาค่ะ เหมือนที่คุณครูบอกในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อแรกค่ะ นักเรียนต้องสามารถอธิบายวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนาค่ะ และเมื่ออธิบายได้แล้วก็ต้องสามารถเขียนอธิบายวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนาตามขั้นตอนได้ถูกต้องค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าการเนา หมายถึงอะไร และวิธีการเนาผ้ามีกี่วิธีค่ะ หรือมีกี่ประเภทไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมารู้วิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนาว่าการเนานั้นคืออะไร เขาบอกว่าการเนาเป็นวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุด ชั่วคราวนะคะ อย่างง่ายๆ เพื่อแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ หรือเนาเป็นแนวเย็บเพื่อจะได้ด้นหรือว่าสอยให้แน่นต่อไป การเนาก็เช่นซ่อมแซมเสื้อผ้า ที่ได้ตะเข็บขาด ชายกระโปรง หรือกางเกงที่ได้หลุดนั่นเองนะคะ ซึ่งการเนาที่พบเห็นทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่ 4 แบบดังนี้นะคะ แบบแรกเราเรียกว่าการเนาเท่ากัน ก็คือการเย็บด้วยมือ ที่ช่วยยึดผ้า2ชิ้น หรือมากกว่าให้ติดกัน มีความถี่ห่างของฝีเข็มเสมอกันค่ะ ทั้งด้านบนและด้านล่าง จากภาพเห็นไหมคะ การเนาเนี่ยเหมาะสำหรับการเนาตะเข็บก่อนเย็บ เนาชายเสื้อและชายกระโปรงก่อนที่สอยเป็นต้นค่ะ ไปดูแบบที่2กันเลยค่ะ แบบที่2คือการเนาไม่เท่ากัน การเนาไม่เท่ากันเนี่ยเป็นการเนาที่ความถี่ห่างของฝีเข็มสลับกันค่ะ ฝีเข็มที่ถี่ก็คือจะอยู่ด้านบน แล้วฝีเข็มห่างจะอยู่ด้านล่าง เป็นการเนาที่ช่วยยึดผ้าให้ติดกัน นะคะ ซึ่งจะแน่นกว่าการเนาแบบเท่ากันค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนสังเกตช่องนะ การเนาไม่เท่ากัน ต่อไปไปดูแบบที่3กันเลยค่ะ การเนาแบบที่3นะคะ เรียกว่าการเนาเฉลียง เป็นการเนาด้านหน้าเป็นแนวทแยง 45 องศาตามภาพนะคะ ด้านหลังจะเห็นเป็นแนวเส้นตรง ใช้เพื่อเชื่อมผ้าให้ติดกันเช่น เนาเชื่อมรังดุมเจาะด้วยผ้าเนา ปากกระเป๋าเสื้อสูทในขณะเจาะเพื่อไม่ให้แยกและเสียนะคะ ต่อมามาดูลักษณะการเนาแบบที่ 4 ค่ะ ก็คือการเนาแบบเทเลอร์ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ การเนาแบบเทเลอร์จะใช้เนาผ้า2ชิ้น ที่ผ้าเนี่ยเนื้อหนา ผ้าที่กลิ้งกดรอยไม่ได้เนาเนี่ย แล้วก็แยกผ้าทั้ง2ชิ้นออกจากกัน พอเราดึงได้ เห็นไหมคะ มันจะมีส่วนที่ เป็น ด้านบนเห็นไหมคะ พอเราดึงได้ตัดเส้นได้ที่เนาตรงกลางระหว่างผ้า2ชิ้นเนี่ยแยกผ้าออกจากกัน รอยเนา จะใช้แทนการกลิ้งลอยบนผ้านั่นเองนะคะ เมื่อเราเข้าใจ และก็ทราบลักษณะวิธีการเนาผ้าทั้ง4แบบแล้ว เราจะมาเรียนวิธีการเนาผ้าแบบเท่ากันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับวิธีการเนาเท่ากัน จะมีขั้นตอน 4 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราก็จะทำไมคะ ร้อยด้ายใส่รูเข็มหรือเรียกว่าสนเข็มนั่นเอง แล้วก็ขมวดปมด้าย ด้านล่างนะคะ เพื่อไม่ให้ด้ายเนี่ย มันหลุดออกมานะคะ พับทบริมผ้าที่ต้องการจะเนาให้มีความกว้างประมาณ 1.5 เซนดังภาพค่ะ เห็นไหมคะ พับแบบนี้ ไปดูขั้นตอนที่ 2 กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เมื่อเราสนเข็มเรียบร้อยพับผ้าตามรอยแล้วก็แทงเข็มทะลุผ้าจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่คือขั้นตอนที่2นะ แทงจากด้านล่างขึ้นมา ด้านบนดูจากภาพนะคะ ต่อมาเป็นขั้นตอนที่3ค่ะ หลังจากแทงจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนแล้ว เราก็จะแทงเข็มลงบนผ้า ให้ได้มีความกว้างประมาณ 0.5 นะคะ ให้เท่าๆกัน 0.5 เพราะว่าเป็นการเนาแบบเท่ากันห่างกัน 0.5 เซนติเมตรนะคะ ทำซ้ำไปซ้ำมานะคะ จนสิ้นสุดผ้าที่เราต้องการเย็บก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นที่2เราจะแทงผ้าจากด้านล่างขึ้นด้านบน พอขั้นที่3ก็แทงจากด้านบนลงด้านล่างสลับไปมานะคะ ให้ห่างกัน 0.5 เซนค่ะ มาดูขั้นตอนที่4กันเลยค่ะ เมื่อเรา สิ้นสุดผ้าที่เราต้องการเย็บแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ผูกปมด้ายเพื่อเก็บด้ายไม่ให้ด้ายหลุดใช่ไหมคะ เวลาเราที่ เราเย็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะต้องผูกปมด้ายนะคะ เพื่อไม่ให้ด้ายนั้นหลุดมานะคะ เห็นไหมคะ ฝีเข็มก็จะเท่ากันทุกช่องก็คือเราเว้นห่างกัน 0.5 เซนติเมตร 0.5 เซนติเมตรนะคะ คือการเนาแบบเท่ากัน เมื่อเรามีความรู้แล้วนะคะ ก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ไม่ยากเลย 4 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ จำได้ไหมคะ ไปดูใบงานกันเลยค่ะ ใบงานของครูจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คำสั่งก็คือ ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนานะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยเขียนตัวเลขนะคะ ที่คุณครูสอนแล้วมีทั้งหมด 4 ขั้นตอน เพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี่ย ก็มี 4 ขั้นตอน นักเรียนก็ใส่เลข 1 เลข 2 เลข 3 หรือเลข 4 นะคะ โดยดูจากข้อความก่อนนะคะ เช่น อันแรกเขาบอกว่า แทงเข็มลงบนผ้าให้ด้ายมีความกว้างประมาณ 0.5 เซนติเมตร แล้วก็ทำขั้นตอนที่ 2 ที่ 3 ไปเรื่อยๆ ก็คือแทงขึ้นแทงลงจน สิ้นสุดผ้าที่ต้องการเย็บ นักเรียนคิดว่าเป็นขั้นตอนใด นักเรียนก็ใส่ตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนจะสลับกันอยู่ เพราะฉะนั้นอ่านดูแต่ละขั้นตอน ส่วนด้านที่ 2 ด้านล่างที่เป็นรูปภาพ 4 ภาพนักเรียนเห็นไหมคะ ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ คุณครูจะใส่ตัวเลขให้นักเรียนเนี่ยคลิกไปที่ใบงานนะคะ ก็จะมีสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ คลิกลงไปก็จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 และเลข 4 ให้นักเรียนดูจากภาพว่า เช่นภาพที่ 1 เนี่ยเป็นการแทงเข็มจากด้านล่างขึ้น ข้างบนใช่ไหมคะ เป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่ สมมุติว่าเป็นขั้นตอนที่ 2 นักเรียนก็ กดตรงสามเหลี่ยมเล็กๆ แล้วนักเรียนก็เลือกเลข 2 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอน 4 ภาพนะคะ หลังจากนั้นก็ทำไมคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ก็ทำไมคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องทำจากลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะ วันนี้เราจะทำจากลิงก์เลย ไม่ต้องทำในแบบฝึกหัดนะคะ ก็ต้องทำไมคะ กด finish ตรงที่เป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้นักเรียนกรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะ เด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรนามสกุลด้วยนะคะ แล้วก็กดส่ง send เรียบร้อยก็จะขึ้น pop-up ว่าได้ส่งเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคเป็นอันเรียบร้อย ไม่ต้องแคปหน้าจอส่งนะคะ เพราะว่าผลจะมาแจ้งที่ครูเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะคำตอบก็ นักเรียนไม่ต้องกังวลถ้าอยากจะดูก็กดดูคะแนนก่อนได้นะคะแล้วก็ส่งให้ คุณครูนะคะไม่ต้องแคปหน้าจอนะสำหรับวันนี้ครูเก่งก็ต้องไปก่อนนะเจอกันในสัปดาห์หน้าครูเก่งจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะก็ติดตามรับชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ครูเก่งไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ